สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอในการหาตั๋วเครื่องบินราคาถูกที่สุดนะครับ เอาเฉพาะภายในประเทศนะครับ สมมุตินะครับว่าเราต้องการตั๋วราคาถูกที่สุด เราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เราก็มาที่ Google นะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า flight หรือเที่ยวบินนะครับ แล้วเราก็มองหาคำว่า Google Flight ซึ่งอยู่นี่นะครับ Google Flights นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ ช่วยให้เราหาตั๋วราคาถูกที่สุดง่ายๆนั่นเองนะครับ เราก็เข้ามาอยู่หน้านี้แล้วนะครับ หน้า Flight เที่ยวบินนะครับ ตรงนี้นะครับ Round Trip ให้เราเลือกคำว่า One Way ให้เราซื้อตั๋วขาเดียว เราต้องการไปเชียงราย แล้วเราก็ต้องการกลับจากเชียงรายมากรุงเทพนะครับ เราซื้อ 2 ครั้งนะครับ ขาไปซื้อ 1 ครั้ง ขากลับซื้อ 1 ครั้ง เราซื้อขาไปจบแล้ว เราค่อยซื้อขากลับนะครับ เราจะทำทั้ง2อย่างนี้ให้จบนะครับในวิดีโอชุดนี้นะครับ เราก็เลือก where to นะครับ ไปไหนไปที่เมืองเชียงราย สมมุติว่าแล้วเราก็คลิกปฏิทินนะครับ จากกรุงเทพเชียงรายนะครับ คลิกปฏิทิน ถ้าเกิดเป็นเดือน September เนี่ย เดือนลองเดือน August มันก็มีแค่นี้นะครับ เดือน September เนี่ยมันจะมีเราจะสังเกตเห็นว่าจะมีทุกอย่างเลย จะมีตัวดำตัวอักษรสีดำก็คือราคาที่อยู่ใต้ตัวเลข จะมีตัวอักษรสีเขียวก็คือวันที่ 28 นี้นะครับ วันที่ 28 เนี้ยราคามันอยู่ที่340 บาท มันคือราคาที่ถูกที่สุดนะครับ ถ้าเป็นตัวเขียวราคาจะถูกที่สุด แต่ว่าตัวดำถ้าดูดีๆเนี่ยอย่างเช่นวันที่ 27 เนี่ยมันก็ 433 บางทีเราไม่สะดวกวันที่ถูกที่สุด เราก็เอาวันอื่นก็ได้นะครับ ราคาหลาย หลายวันเนี่ยมันก็จะมีถูกอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูที่เดือนถัดไปนะครับ เราจะเห็นว่าตัวเขียวเยอะมากก็คือราคาต่ำสุดนะครับ ตัวเขียวเยอะกว่าเดือนนี้นะครับ เราก็เลือกเอาตามความเหมาะสมนะครับ สมมุติว่า ผมเลือกแล้วเลือก September นะครับ เดือนกันยายนวันที่ 28 นะครับ ผมก็กด done นะครับ พอกด done เสร็จนะครับ เราก็เลือกเที่ยวบินนะครับ ที่มัน 340 บาท โอเค ผมเลือกอันนี้ก็ได้นะครับ อันที่ 2 นี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะจองตั๋วกับใครจ่ายตังกับใครนะครับ เราก็ ถ้าสะดวกกับเว็บไหนก็ทำที่เว็บนั้น อันนี้ผมสะดวกกับเว็บ Travisgo นะครับ 319 บาท เพราะราคามันถูก นะครับ เราก็คลิกเข้ามานะครับ อันนี้เราก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ เราก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย เสร็จแล้ว อันนี้คือตะกร้านะครับ เราคลิกไปที่ตะกร้า สิ่งที่เราต้องการก็คืออันนี้เลยครับ total price อันนี้คือราคา 319 บาท แต่บางเว็บเนี่ยมันอาจจะมีค่านู่นค่านี้กลายเป็น 500-600 ก็มันก็ยังถูกมากๆนะครับ แต่เว็บนี้ก็คือ 319 เป๊ะเลยนะครับ อันนี้ผมจบวิธีการหาตั๋วแบบขาเดียวกรุงเทพเชียงรายแล้วนะครับ ทีนี้ผมมาดูวันกลับบ้างนะครับ ผมก็ไปที่วันกลับนะครับ วันกลับนะครับ ผมก็ดูนะครับ ผมก็เลือกคลิกไปที่ตรงนี้นะครับ เครื่องหมายนี้ครับ ก็จะสลับที่กันนะครับ เชียงรายแบงคอก วันที่ 28 ก็คือวันที่เราไปเชียงรายใช่ไหม ผมกลับอาจจะเดือนหน้านะครับ ผมกลับเดือนหน้านะครับ เดือนหน้ากลับก็คือ October ผมกลับวันที่ 4 เพราะว่ามันถูกที่สุดนะครับ วันอื่นก็วันที่ 1 822 วันที่ 4 วันบางวันก็ 876 บางวันก็ 900 นะครับ บางวัน 1,400 เลยนะครับ ผมก็เอาวันที่ 4 นะครับ อันนี้ก็ตามความเหมาะสมของแต่ละท่านนะครับ บางทีเราอาจจะไม่ได้ราคาถูกที่สุด แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงกันวันที่ 5 ก็ได้ 400 กว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็เอาตามความเหมาะสม ผมก็คลิกปุ๊บนะครับ อันนี้เที่ยวขากลับจากเชียงรายมากลับมากรุงเทพนะครับ เราก็ได้แล้ว 340 บาท เราก็คลิกอันนี้เลยนะครับ แล้วก็จองกับตั๋วเอเย่นไหนก็ตามสบายนะครับ เราก็เลือก ถ้าเกิดเป็นอันนี้ก็370 อันนี้ 340 อันนี้ 476 ก็ทำการจองอันนี้ที่ครับ ลองดูนะครับ accept โอเค เราก็ลองดูนะครับ อันนี้ก็คือจองอันนี้เชียงรายกรุงเทพนะครับ มันก็จะมีไฟล์ก็กรอกข้อมูล แล้วก็จ่ายเงินตามปกตินะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็ทำตาม step พวกนี้ไปนะครับ ก็เหมือนกับที่อธิบายมาเมื่อกี้นะครับ total price ราคาจริงๆทั้งหมดมันก็ 476 บาทนะครับ มันก็เพิ่มมาประมาณ 50 บาท 100 หนึ่งก็โอเคนะครับ ก็สรุปแล้วเราก็มีวิธีการหาตั๋วราคาที่มันถูกได้แล้วนะครับ ก็จะช่วยทำให้เราประหยัดเงินได้มากนะครับ งั้นก็คงต้องขอลาไปเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอชุดถัดๆไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ